นักรบชุดดำในตำนานแห่ลงชื่อออกรบอีกครั้ง เตรียมรบแบบกองโจรภารกิจลับ ยึดเนิน ห้าศูนย์ศูนย์ คืนไทยค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงต้องจับตามองอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะเนิน ห้าศูนย์ศูนย์ และเนิน หกเจ็ดเจ็ด บริเวณช่องอานม้า ซึ่งกำลังเป็นตัวแปรสำคัญในสมรภูมิครั้งนี้เลยค่ะ ฝั่งไทยเราสามารถยึดเนิน ห้าศูนย์ศูนย์ ได้แล้ว แต่เนิน หกเจ็ดเจ็ด เนี่ยยังอยู่ในมือกัมพูชาอยู่ และไม่ใช่แค่เพียงกองทัพไทยที่ยังตรึงกำลังเฝ้าอย่างแน่นในพื้นที่เท่านั้นนะคะ ล่าสุดค่ะ มีเสียงสะท้อนจากอดีตนักรบค่ายปักธงชัย ที่ออกมาประกาศชัดว่าพร้อมที่จะคืนสนามรบครั้งสุดท้ายเพื่อชาติ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ยอมค่ะโดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน หกแปด ที่ผ่านมา เพจไทยเบอร์มาเรลเวย์รถไฟสายมรณะ ได้เผยคลิปทหารเขมรค่ะ ที่ถ่ายจากกลางเนิน หกเจ็ดเจ็ด ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ โดยทางเพจได้ระบุข้อความค่ะว่า คลิปที่ทหารกัมพูชาถ่ายจากบริเวณเนิน หกเจ็ดเจ็ด ฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ มุมนี้จะเห็นอาคารร้าง เห็นบ่อน้ำ เห็นเนิน ห้าศูนย์ศูนย์ ที่อยู่อีกฝั่ง รวมไปจนถึงเห็นตัวตลาดช่องอานม้า เนิน ห้าศูนย์ศูนย์ ทางกองทัพได้แจ้งว่าสามารถยึดได้แล้ว ส่วนเนิน หกเจ็ดเจ็ด ยังยึดไม่ได้ เนินแห่งนี้ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นยอดเนินหรือว่ากลางเนิน เพราะว่าจุดนี้สามารถมองเห็นและควบคุมเส้นทางขนส่งจากที่ราบของเขมรขึ้นมาสู่ช่องอานม้าได้ วงเล็บกัมพูชาสร้างถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ ที่จะขึ้นช่องอานม้า ผมก็ไม่ทราบว่าทหารกัมพูชามายึดเนิน ห้าศูนย์ศูนย์ และ หกเจ็ดเจ็ด ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ถ้าตอนนี้ไทยยึดได้ การรักษาความมั่นคงปลอดภัย แถบช่องอานม้าก็จะเบ็ดเสร็จ ทหารเขมรก็จะไม่กล้ามาซ่ามากแบบปัจจุบัน ในอนาคตหวังว่าไทยคงมีโอกาสได้สถาปนาความมั่นคงขึ้นไปจนถึงยอด หกเจ็ดเจ็ด ยึดที่สูงควบคุมช่องอานม้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนลาดเขาทางใต้เป็นของเขมรก็ช่างมัน ขอให้เราได้ยอดเนินเอาไว้ก่อนค่ะ ส่วนความคิดเห็นของชาวเน็ตค่ะ หลายๆคนก็บอกว่าเอาง่ายๆเลย สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเขมรยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญของไทยตามแนวสันปันน้ำได้หมด โดยที่คนไทยไม่รู้เรื่องเลย นี่ถ้าไม่มีสงครามกับเขมรในปี หกแปด นี้ เราคนไทยก็คงจะไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยค่ะ บางคนก็บอกว่าคนไทยในพื้นที่เขารู้นะคะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ จริงๆต้องโทษทุกรัฐบาลที่ผ่านมา คงรับผลประโยชน์กันจนไม่คิดจะขับไล่เขมรออกไปค่ะ ซึ่งนี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือเสียงส่วนหนึ่งจากชาวเน็ตเท่านั้นและต่อมาค่ะในวันนี้ค่ะวันที่ สิบสี่ กันยายน หกแปด คุณกรกฎเกตแก้วค่ะ อดีตนักรบกล้าตายนินจา ร้อยจู่โจม เก้าหนึ่งหนึ่ง ชค ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัย ชื่อปักธงชัยคงไม่ต้องพูดถึงนะคะ ใครๆก็น่าจะรู้สมญานามว่าโหดขนาดไหน โดยคุณกรกฎได้ประกาศชัดค่ะว่านักรบผีนิรนามพร้อมรบแล้ว พวกเราจะรวมตัวกันไปรบครั้งสุดท้ายเพื่อชาติ แม้ว่าจะอายุมากแล้วค่ะ แต่ยังยกปืนได้ยังเหนี่ยวไกได้ เลือดนักรบยังเต็มตัว และทุกคนค่ะก็อยากจะตายในสนามรบมากกว่าตายบนเตียงด้วย โดยโพสต์ของคุณกรกฎได้ระบุค่ะว่านักรบผีนิรนามพร้อมรบแล้ว ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน เมื่อผมได้พบกับอดีตนักรบค่ายปักธงชัยกลุ่มหนึ่ง ทุกคนบอกพร้อมกันจะรบครั้งสุดท้ายเพื่อชาติเมื่อเขมรเกเร ฮุนเซนก็ยังส่งกำลังประชิดชายแดนไทย ทุกคนบอกว่าไม่รบก็ไม่จบ จึงรวมตัวกันลงชื่อขอไปรบครั้งสุดท้ายเพื่อชาติ แม้ต้องตายก็ยอม นักรบเก่าทหารผ่านศึก รู้สึกอึดอัดกับเขมรเต็มทน จึงรวมตัวกันลงชื่อไปทำภารกิจลับเพื่อชาติ ถ้ากองทัพต้องการใช้พวกเขา ไม่ว่าจะเป็นรบแนวหน้า รบแนวหลัง หรือแทรกซึมเข้าไปก่อวินาศกรรมในดินแดนข้าศึก ทุกคนพร้อมแม้ว่าการไปทำภารกิจครั้งนี้จะไม่ได้กลับมา นี่คือความรักชาติรักแผ่นดินยิ่งกว่าชีวิตของอดีตนักรบค่ายปักธงชัย ซึ่งเป็นทหารผ่านศึกที่ผ่านการรบมาแล้วโชคโชน พวกเขาเคยปฏิบัติการรบแนวชายแดนเขมรมานาน จนรู้พื้นที่เส้นทาง ทั้งที่แนวชายแดนและในกัมพูชา ผมรู้สึกภูมิใจที่ได้เห็นเพื่อนๆนักรบของผม รักชาติยิ่งกว่าชีวิต จะยอมตายเพื่อภารกิจรบครั้งสุดท้าย ถ้ากองทัพให้โอกาสพวกเขาอยากจะทำเพื่อชาติในบั้นปลายชีวิต ดีกว่าตายแบบไร้ค่า แม้อายุจะมากแต่ก็ยังยกปืนไหวยังเหนี่ยวไกได้ เลือดรักชาติอย่างเต็มตัว รอดูต่อไปว่ากองทัพจะเรียกใช้พวกเขาหรือเปล่า รู้ว่ากองทัพมีศักยภาพสูง มีกำลังรบมากมาย แต่กฎระเบียบมันมีมาก อดีตนักรบกลุ่มนี้จึงอยากจะเป็นนักรบนิรนาม ปฏิบัติการหลังแนวข้าศึก ทำภารกิจลับเพื่อให้มันจบพี่น้องคนไทยชายแดนจะได้อยู่อย่างปลอดภัย ได้กลับบ้านทำมาหากินตามปกติ มันคือความปรารถนาอย่างสูงของนักรบนิรนาม ทหารผ่านศึกกลุ่มนี้ และเมื่อฮุนเซนเล่นไม่จบ เขมรเล่นนอกเกม นักรบนิรนามอย่างพวกเราก็พร้อมจะเล่นนอกเกมกับเขมร ขอเพียงแค่สั่งมา ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ มันคือความในใจจากอดีตนักรบที่กล้ารวมตัวกันลงชื่อ สัญญากันพวกเราจะรวมตัวกันไปรบครั้งสุดท้ายเพื่อชาติ เมื่อชาติต้องการ กรกฎเกตแก้ว อดีตนักรบกล้าตายนินจา ร้อยจู่โจม เก้าหนึ่งหนึ่ง ชค ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยค่ะ โอ้โห ผู้ชมฟังแล้วเป็นไงคะ ขนลุกเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเสียงจากนักรบรุ่นเก่ารุ่นเก่าจริงๆคุณผู้ชม เลือดนักรบยังเต็มตัวและพร้อมที่จะหวนคืนสนามค่ะ ถ้าบ้านเมืองต้องการ ส่วนสมรภูมิเนิน ห้าศูนย์ศูนย์ และเนิน หกเจ็ดเจ็ด วันนี้ยังเป็นเกมที่ไทยได้ครึ่งเสียครึ่งค่ะ ไทยยึดได้ในเนิน ห้าร้อย แต่ยอดสูงสุดเขมรยังคงปักธงอยู่ และเมื่ออดีตนักรบชุดดำเนี่ยออกมาประกาศที่จะพร้อมกลับสู่แนวรบอีกครั้งเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นแล้วค่ะว่าศึกครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องดินแดน แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีของชาติที่ยังไม่จบค่ะ